กลับมาทำเพื่อจะร่วมกันให้บริษัทมันโต
มันเติบโต
เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อยากจะค้ากำไรกันตรงนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแบบข้อผิดพลาดของพวกเราเนาะเพราะวันเนี้ยคืออยากจะวอนพี่ๆจริงๆว่าขอแบบโอเคคือใครจะคิดเห็นยังไงเราเราห้ามความคิดทุกคนไม่ได้แต่วันเนี้ยตัวเราเองอะเราก็ยังถือว่ายังไม่ได้มีความผิดอะไรเลยเราเราเราแบบว่าเฮ้ยเราเหมือนกลายเป็นคนที่แบบรังแกคนอื่นอะพี่ทั้งๆที่ตรงเนี้ยเราตอนเนี้ยเราถูกเราเราเรารู้สึกว่าเราแบบเป็นเหยื่อเอาถูกถูกเอามาแขวนตรงเนี้ยคือเราเราเครียดกับสถานการณ์นี้มากแล้วก็เราก็อยากที่จะมีคนกลางเนาะโดยที่เป็นศาลเนี่ยคืออยากจะให้เรื่องมันไปสู่ขบวนการทั้งหมดเลยเพราะว่าจะได้แบบไม่ต้องไม่ต้องมาแบบพิพาทกันในโลกโซเชียลอะค่ะพี่อืม
อืม ตอนนี้เรารู้สึกไงครับหลายคนในโลกโซเชียลอย่างเมื่อกี้ที่พูดสามคนตอนเนี้ยรถทัวร์กำลังจะไปหาจอดที่เราแล้วเพราะเหมือนว่าทำอะไรมันดู
มันดูแบบ
หลังบ้านมันต้องดูมีอะไรที่แบบว่าสุมหัวกันเพื่อที่จะดีดคุณเมย์ออก
ก็จริงๆมันมันเป็นเรื่องของการจัดจัดผังบริษัทที่แบบเรามีที่ปรึกษาที่เขาแบบทำบริษัทมหาชนมาก่อนแต่ถามว่ามันอาจจะดูเข้าใจยากซึ่งผมก็ต้องใช้ความการทำความเข้าใจประมาณหนึ่งก่อนที่จะทำผังอันนี้แต่ถามว่ารถทัวร์จะมาจอดอะไรไหมก็จริงๆก็เตรียมใจจอดเรียบร้อย
อืม อืม จอด จอดแล้วเพราะว่าเพราะว่ารถทัวร์เขาอาจจะคือเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจในมุมมองของเราซึ่งวันเนี้ยเราเลยขอที่แบบเลือกที่จะออกมาพูดแล้วขอให้แบบเปิดใจฟังเรานิดนึงอะค่ะว่าโอเคในมุมมองของเราในวันเนี้ยถ้าย้อนกลับไปดูถ้าคุณคุณหมอกลางคุณหมอต่อหรือว่าตัวย่าเองเนี่ยคือเราก็ตั้งใจที่จะทำธุรกิจเราแค่เป็นคนคนหนึ่งอะพี่ที่เราอยากประสบความสำเร็จอยากทำธุรกิจแล้วให้ธุรกิจมันเติบโตเราก็ตั้งใจกับมันมากๆแล้วก็มันก็กำลังไปได้แบบดีมากๆซึ่งวันเนี้ยถ้าเกิดแบบอยากจะฝากถึงก็คือถ้ามองอยากจะให้มองย้อนกลับไปจะฝากถึงเขาก็ได้ว่าเฮ้ยในวันที่เรามาร่วมหุ้นกันในอดีตอะค่ะต่างคนเราก็ต่างทำงานเนาะแล้ววันหนึ่งที่คุณออกไปด้วยคดีของคุณที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ววันเนี้ยโอเคเราเราเราแยกทางกันออกมาและเราก็มุ่งหน้าคืออยากจะพูดว่าอะไรดีอะ
อยากจะให้ธุรกิจมันไปต่อ
ให้ธุรกิจมันไปต่อโดยที่ถามว่าแบบวันเนี้ยที่มันมีเขาไม่ได้เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้งั้นเราคงไม่ได้ให้น้องสาวเขากลับมาซื้อหุ้นณโมเมนต์นั้นเราตั้งใจที่จะเติบโตไปต่อทำธุรกิจต่อเนื่องแล้วก็ขยายกิจการต่อไปแต่พอมันเกิดการพิพาทกันทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะพี่พูดเออทุกครั้งที่มีการประชุมจริตมันไม่ตรงกันแล้วอะพูดจาหยาบคายใส่เราหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมต่างๆที่เราไม่เคยนำตรง
อืม